คนกัมพูชาเนี่ยนะติดระดับซี่นะขายตัวเนี่ยแต่คนไทย นุพูดตรงๆไปเลย ไม่มีใครดีมากกว่าใครหรอกบ้านโนก็กะลีเยอะบ้านพี่ก็กะลีเยอะบ้านนู้นนี่ติดระดับสี่นะยังยังเยอะมากบ้านนู้นนะยังติดระดับสี่นะบ้านประเทศไทยยังแค่ติดระดับหกนะ
พี่น้องเอ้ยเราแพ้มันแล้วค่ะเสียมแพ้แคมแล้วค่ะเรื่องนี้เราต้องยกให้แคมเป็น number one แล้วนะคะ เออนะจำนวนอันดับโลกของเราเนี่ย มาทีหลังแคมเลยค่ะแคมอันดับสี่เรานี่อันดับหกนะคะอันดับเนี่ยแคมเยอะที่สุดก็คือนะที่ชนะเราเนี่ยคือจำนวนนะคะเขาสำรวจมาแล้วว่าประเทศไหนที่มีช็อกกา รีเยอะที่สุดนะคะมันก็มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะ แล้วก็ป้าขอแสดงความเสียใจกับคนไทยทุกคนนะคะคุณได้พ่ายแพ้นะคะแก่แคมเหม็นไปแล้วค่ะเพราะว่าเขาได้อันดับโลกอันดับสี่ไทยอยู่อันดับหกตามหลังเขาหนึ่งขั้นนะคะ อ่ะอันนี้นะไปดูน้องแคมคนนี้เขาเล่าด้วยความภาคภูมิใจนะคะเขาก็เชิดเลิศเชิดหญิงมากสวยด้วยนะ บอกว่าประเทศไทยเนี่ย กับประเทศแคมเขาเนี่ยก็มีเหมือนกันแหละอาชีพสงวนอาชีพ perfect อาชีพตั้งแต่โบราณกาลมาคืออาชีพนะ ช็อกกาลีนี่เองนะคะก็คือเขาบอกว่าอ่ะไม่ต้องมาพูดกันหรอกว่าใครเยอะกว่าใครเขาอะเยอะกว่าอยู่แล้วเพราะเขาอันดับสี่นะ ไทยเนี่ยอันดับหกตามหลังเขาไม่ต้องมาขิงเขาไม่ต้องมาแข่งเขาเขานำโด่งจากอันดับสี่เข้าวินไปแล้วเออมีเยอะเยอะกว่าอ่าเสียมอีกเสียมอย่ามาแข่งเลย แต่นะนางก็ยกหางตัวเองนะว่า ถึงแม้แคมเองนั้นนะจะมีจำนวน ช็อก กาลีเยอะกว่า แต่ว่าก็ไม่มีใครดูถูกแคมเขานะคะอืม เพราะว่า แคมเขาเป็นช็อกที่มีศีลธรรมจรรยาบรรณนะไม่นินทาว่าร้ายอ่าเพื่อนบ้านเหมือนประเทศไทยนะช็อกน้อยและยังปากดีนะ <laughs> ช็อกกาลีน้อยแล้วน้อยกว่าเขาแล้วยังปากดีไปว่าเขาไปแขวะเขาอีกอืม เขาก็เลยไม่พอใจนะเขาก็เลยออกมาคุยว่าไม่ต้องมาว่ากันไปว่ากันมาเอาให้ชัดๆแคมเยอะกว่าอ่าจำนวนเยอะกว่าอันดับเยอะกว่าอันดับสูงกว่าว่างั้นเธออันดับสี่นะไทยเนี่ยมีช็อกอันดับหกเขาก็เลยภาคภูมิใจแล้วก็มาเล่าว่าต่อให้เขาจะมีช็อกเยอะก็ไม่เป็นไรประเทศเขาก็ยังดูดีในสายตาชาวต่างชาติ เออเนี่ยคุณผู้ชมก็ฟังดูนะเดี๋ยวฟังดูคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมา คิดกันแต่ว่าอาจจะฟังให้กระท่อนกระแท่นนะเพราะว่ามันอาจจะให้ฟังแต่เสียงอะ่ะเออเพราะว่าเดี๋ยวมันจะผิดกฎกลายเป็นละเมิดเขาอีกอ่ะป้าขี้เกียจไปตามแก้เพจอืมนะคะ
คนกัมพูชาเนี่ยนะติดระดับสี่นะขายตัวเนี่ยแต่คนไทยนะติดระดับหกนะ แต่ทำไมทำไมไม่มีใครว่ากัมพูชาไม่ดีเพราะว่าเขาอะทำงานแบบนี้จริงแต่เขาไม่เคยทำตัวไม่ดี ไม่เคยทำตัวให้เพื่อนบ้านไม่เคยทำตัวให้ใครแบบนินทาเราได้ค่ะเข้าใจไหมอย่าคิดว่านุกเกลียดคนไทยแล้วไปดูถูกคนไทยไม่หนูอยากให้เข้าใจค่ะนะคะอืมแล้วที่หนูพูดเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าคน พูดบุคคลนะผู้หญิงคนไทยนะ ไอ้คายตัวแล้วมันก็ต่ำอยู่แล้วมันยังจะยังทำตัวต่ำให้คนอื่นเขานินทาให้คนอื่นเขาไม่ชอบไงก็เลยมันเป็นแบบนี้ไงพี่หนูพูดบุคคลหนูไม่ได้พูดทุกคนค่ะ ลองคิดดูเอาประเทศกัมพูชาที่ประเทศเขมรเนี่ยติดระดับสี่นะในการขายตัวแต่ไม่มีใครว่าประเทศกัมพูชาไม่ดีเลย แต่ทำไมประเทศเอ่อทำไมบ้านพีอ่ะ เออทำไมประเทศไทยอ่ะบ้านพีอ่ะอืม เฉลเอ่อดูดีมากกว่าบ้านหนูเยอะเลยแต่ทำไมเขาแบบไม่ชอบไม่ชอบเยอะ ค่ะก็เลยบางคนทำตัวต่ำอยู่แล้วมันไอ้ค่ายตัวมันก็ต่ำอยู่แล้วมันก็ยังทำตัวต่ำอีกอะพี่เข้าใจคำนี้ไหม
อืมก็นี่แหละค่ะคืออ่าสิ่งที่นางพูดก็คือนางก็ดูภาคภูมิใจแหละค่ะว่าแม้เขาเองนะจะมีช็อกก็เป็นช็อกอันดับช็อกเยอะกว่าประเทศไทยเขาภูมิใจนะคะ ก็ อย่างว่าแหละเดี๋ยวนี้นะคนไทยน่ะส่วนมากก็ ไปดูได้นะ ส่วนมากจะเป็นช็อกนำเข้าแล้วล่ะเออคนไทยเราส่วนมากจะ กลายเป็นคือต่างคนมีการศึกษาแล้วอะส่วนมากน้อยที่เขาจะไปทำอาชีพนี้มันก็เป็นแม่ป้าไม่ได้ว่าอาชีพนี้ไม่ดีนะมันเป็นอาชีพทางเลือก ก็แล้วแต่ใครอยากทำก็แล้วแต่นะคะถามว่าเราต้องดีใจไหมอันดับสี่อันดับหกก็ไม่ <laughs> แต่น้องคนนี้ก็ภูมิใจนะอันดับโลกเขาดีกว่าไทยก็เออให้เขาภูมิใจไปนะคะ ส่วนคุณผู้ชมล่ะคิดเห็นอย่างไรนะคะเราจะไม่บูลลี่นะคะอาชีพนี้นะแล้วแต่ความสมัครใจของใครกันโลกนี้มันเป็นโลกสมัยใหม่ นะเคารพการเห็นต่างเคารพสิทธิเสรีภาพของกันและกันชีวิตเป็นของใครของมันแล้วแต่ใครจะเลือกเป็นเลือกทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะคุณป้าไม่ว่าใครนะก็จะช็อกหรือไม่ช็อกก็มันเป็นสิทธิเสรีภาพเลือกเอาชีวิตของเราแล้วแต่เราจะทำแล้วแต่เราจะเป็นนะเราไม่บูลลี่กันนะคุณผู้ชมก็ถ้ามีสัมมาอาชีพก็ไม่ดูถูกไม่เหยียดหยามคนอื่นนะคะส่วนคนใครที่ทำอาชีพนี้ก็ไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจไม่ต้องเสียอกเสียใจสิ่งที่คุณเลือกแล้วนะทุกสิ่งที่เราทำมันก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราเหมาะสมกับเราแล้วก็เป็นสิ่งที่เราเลือกแล้วก็ทำให้เต็มที่เต็มความสามารถเต็มหน้าที่ ทุกคนมีหน้าที่ที่ต้องทำนะคะทำหน้าที่ของตัวเองไปให้ดีที่สุดนะคะ ส่วนน้องแคมคนนี้ก็นางก็ทำหน้าที่ของนางดีที่สุดนะคะ ยกประเทศของตัวเองออกมาขิงประเทศไทย ถือว่า ประสบความสำเร็จตบมือให้น้องแคมคนนี้ number one เลิศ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 ขอแสดงความยินดีกับข้างบ้านด้วยนะคะ ที่อันดับสูง อันดับช็อกสูงกว่าประเทศไทย ยินดีด้วยกับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ